มีท่านวัลลภประเด็นนี้เปล่าครับ
ครับ ท่านประธานที่เคารพผมวัลลภ ตังคณานุรักษ์สมาชิกวุฒิสภา เพื่อไม่ให้ประธานกรรมาธิการท่านต้องเสียเวลาลุกขึ้น2ครั้งนะครับ คือผมอ่านสิ่งที่คณะกรรมาธิการแก้เนี่ย ความจริงถ้าดูเผินๆเนี่ย ท่านก็แก้เพื่อให้มันครอบคลุมขึ้น แต่เดิมเนี่ย เขาเขียนว่าไม่รวมถึงสัตว์น้ำเฉยๆเนี่ย กรรมาธิการก็ไปเติมว่า ตามกฎหมายว่าด้วยการประมง อ่านแบบเนี้ย ก็แสดงถึงว่ากรรมาธิการท่านค่อนข้างจะรอบคอบถ้าพูดถึงสัตว์น้ำเฉยๆมันอาจจะกว้างไปหมดนะครับ แต่ก็ตามด้วยตามกฎหมายว่าด้วยการประมง ผมมีคำถามนิดเดียว โดยเฉพาะกฤษฎีกานะครับ คำว่าตามกฎหมายว่าด้วยการประมงเนี่ย แสดงว่ากฎหมายเกี่ยวกับการประมงมันมีหลายฉบับใช่ไหมครับ ใช่ไหมครับต้องถามตรงนี้ก่อน ถ้ามีหลายฉบับเนี่ย สัตว์น้ำแต่ละฉบับตามกฎหมายทั้งหมดเนี่ยมันน่าจะให้คำนิยามไม่เหมือนกัน ผมพยายามตีความแบบนั้นนะฮะ ยกเว้นจะเขียนว่าตามพระราชบัญญัติว่าด้วยการประมง อันนี้อาจจะตรงว่าเป็นฉบับเดียวงั้นคำถามที่หนึ่งก็คือว่าคำว่าตามกฎหมายว่าด้วยการประมงนี่หมายถึงกฎหมายการประมงนี่มีกี่ฉบับกันแน่ขอบพระคุณนะ